สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการบ้านข้อนี้กันนะคะ อย่างแรกที่เราต้องหาคือ เราต้องดูก่อนว่า กระแสทิศทางไปทางไหนนะคะ สิ่งที่เขาให้หาก็คือ ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม นะคะ อย่างแรกเราต้องดูก่อนว่านี่ เอาวงจรแรกนะคะ จะเป็นวงจรนี้ เราก็จะตัดมาแล้วก็หาค่านะคะ ตัวแรกกระแสวิ่งทวนเป็นอย่างนี้นะคะ ไปในวงจรอย่างนี้ ตัวแรกก็คือ ไอ หนึ่ง เนี่ยผ่านสอง ตัวตัวต้านทานที่มีค่าเป็นสองนะคะ ก็เอาสองคูณ ไอ หนึ่ง บวกด้วย เพราะว่ากระแสไปทางเดียวกันนะคะ บวกด้วยห้า คูณกับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง เป็นกระแสที่เขาให้มาแล้วนะคะ แล้วก็บวกกับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง และสาม ก็คืออันนี้คูณหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่หนึ่งมานะคะ เท่ากับค่าไฟที่จ่ายออกนะคะ จะเป็น แปด ไอ หนึ่ง ก็คือ สอง บวกห้า บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับ แปด ไอ หนึ่ง ลบกับ ห้า คูณ ไอ สอง นะคะ ก็จะเป็นลบห้า แล้วก็ลบหนึ่งค่ะ บวกกันเป็นลบหกนะคะ บวกกับ ไอ สาม มีตัวเดียวค่ะ เท่ากับสิบ เป็นสมการที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเราจะมาหาลูปสองกันนะคะ ลูปสอง แยกออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เค วี แอล สอง ก็เท่ากับหนึ่งบวกสาม ไอ สอง นะคะ ก็คือกระแสตรงนี้ นี่นะคะหนึ่งบวกสาม ก็คือ R ตัวนี้กับ R ตัวนี้นะคะ ไอ สอง ก็จะวิ่งขึ้นอย่างนี้ ก็มาทางนี้ จะเป็นสี่บวกห้า ก็คือสี่บวกห้า ตัวนี้นะคะ เป็น ไอ สอง ลบ ไอ สาม ก็คือกระแสที่ไหลเวียนเข้าตรงนี้ค่ะ ลบกับ เพราะว่ากระแสมันวิ่งวิ่งทวนกันนะคะ ก็จะเป็นลบกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ลบกับลบ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม นะคะ ลบกับนี่ตัวห้า ห้า เค อีกทีหนึ่ง ห้า เค คูณ ไอ หนึ่ง ไอ สอง นะคะ ค่าเท่ากับศูนย์ เพราะว่าไม่ให้ตัวจ่ายมานะคะ ก็จะเป็น สี่ ไอ สอง บวก เก้า ไอ สอง ลบ เก้า ไอ สาม ลบ ไอ บวก ไอ สอง ลบ ไอ สาม ลบ ห้า ไอ หนึ่ง บวก ห้า ไอ สอง นะคะ เท่ากับศูนย์ แล้วก็ผลรวมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นสมการที่สอง ต่อไปไปหาลูปที่สามนะคะ ลูปที่สามก็จะเป็นลูปที่อยู่ขวาสุดนะคะ ของวงจรตรงนี้ ค่ะ กระแสก็จะวิ่งลงมาทางนี้นะคะ ทางนี้ แล้วก็เรามาคิดกันก็จะเป็น แปด ไอ สาม นี่ค่ะ ไอ สาม ตัวแรกบวกกับ ไอ สอง ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม นะคะ ลบกับ เก้า ไอ สอง ลบ ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์ เพราะว่าไม่ให้แรงจ่ายมาเหมือนกันค่ะ ก็จะได้เป็น ไอ หนึ่ง ลบ สิบ ไอ สอง บวก สิบแปด ไอ สาม นะคะ เท่ากับ ศูนย์ เป็นสมการที่สามค่ะ ต่อไปเรามาหาค่ากันเลยนะคะ ก็จะเป็นค่าของที่เราได้เมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นของสมการที่สาม สมการที่หนึ่ง สมการที่สอง สมการที่สามนะคะ ก็คูณ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม อันนี้ก็จะมาแทนค่ากัน ค่ะ วิธีหา ไอ หนึ่ง ก็จะเป็น ก็จะแทนค่าตรงนี้นะคะ เข้ามาที่ตรงนี้ เพราะว่าเราหาตัวที่หนึ่ง ก็คูณ คูณลงนี้นะคะ กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งจุดสี่เจ็ด มิลลิแอมป์นะคะ ข้อ ข้อที่สอง ข้อที่สาม ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ก็จะแทนค่า หาตัวที่สอง ก็แทนค่าแถวที่สองนะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง หาตัวที่สาม ก็จะเป็นแทนค่าแถวที่สามนะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดสามศูนย์ แล้วเราก็จะมาหาค่ากันได้เลยค่ะ ค่ะ ไอ หนึ่ง ก็เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ มิลลิแอมป์ แล้วก็ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง มิลลิแอมป์ ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิแอมป์ แล้วก็ วี เอ ดี นะคะ จากวงจรนะคะ ก็จะเป็น สอง คูณกับ หนึ่งจุดสี่เจ็ดสี่ นะคะ เท่ากับ สามจุดสี่แปด โวลต์ วี เอ เอฟ ก็จะเป็นตัวต้านทานก็คือ ห้า นะคะ คูณกับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งห้า โวลต์ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการนำหาค่าคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเอาตัวต้านทานเนี่ยคูณกับกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานนั้นๆนะคะ ก็จะได้ค่าตามนี้ค่ะ B วี บี เอฟ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม โวลต์ แล้วก็ วี เอ จี เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง โวลต์ วี จี อี เท่ากับ สองจุดหนึ่งสาม โวลต์ วี อี เอช เท่ากับ หนึ่งจุดหกสี่ โวลต์ วี บี เอช เท่ากับ สองจุดศูนย์ห้า โวลต์ แล้วก็ วี อี เอฟ เท่ากับ สองจุดสี่ โวลต์นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็น เอ เอฟ เป็นการต่อกันของวงจรนะคะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ไล่ไป ก็จะนำมาบวกกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการต่อแบบอนุกรม ก็เท่ากับ หกจุดสี่แปด โวลต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ